อ่านะครับ วันนี้ก็กลับมาสู่รายการของผมอีกแล้วนะครับ ก็มาต่อจาก part ที่แล้วเลย ว้าว
แล้ว เป็นเรื่องของเด็กคนหนึ่งเข้าไปลองดีที่สถานที่หนึ่งก็แล้วกัน แล้วก็บังเอิญไปเจอบางสิ่งบางอย่างที่ไม่น่าจะเจอครับ
Yeah
เย่วันนี้ก็อยู่กับแขกรับเชิญคุณ
The Amazing Jam Cat อีกแล้ว
เหมือนเดิมนะครับ โอ้กระตุกนิดหน่อยนะฮะ
แล้วก็มีพี่ป่องด้วยนะพี่ป่อง
เอ้ยโอ้เออมีพี่ปองด้วยนะ ได้แล้ว ไม่ได้ว้าวกลับสถานรับเลี้ยงเด็กดีกว่า
ครับ
เฮ้ย อะไรวะ เอื้อเอื้อ โอ้อะไรวะ
ฮ่าฮ่า
อ๋อนี่ไอ้ไอกระป๋องบ้าตายเลยโว้ วันนี้ก็วันฮาโลวีนด้วยนะครับ
จะมาแจกลูกอมรสตะกั่วให้ผีๆนะครับ
ใช่ครับ โอ้ยโหเต็มเต็มแจกลูกอมให้ผีกันดีกว่านะครับ มาดู
ครับ
เอ้ย อะไรวะ ตกใจ
อ่ะทำไมวันทำไมวันนี้เงียบอ่ะ
ไม่รู้ เดี๋ยวครับไปแล้วครับ
วันนี้
ว้าว
พี่ป่อง พี่ป่องก็ยังไม่ถึงเวลาที่จะเขาจะพูดนะครับ
เนี่ย มาละ ไอ้ลุงพวกนี้มากแล้ว จาก part ที่แล้วที่เราตายไปนะครับ มา ยังไงวะ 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 มา มาขายอะไรอีก เอากำกระสุนหมด มา งงดิ ไม่ตาย เรียบร้อย อืมก็กระสุนหมด อ่า หยิบคอเกต เกลือ อ่า ไดนาไมต์หยิบไม่ได้เนี่ย เร็ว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  ทำได้แต่ครั้งที่แล้วนะฮะ จะมีลุงมา ตรงนี้ แต่เมื่อกี้เราเคลียร์ไปแล้ว
ครับ
อือฮึ เอาเลยครับ Return to Doctor Meadow โอเค ไปหาด็อกเตอร์ที่พี่ป๋องจะให้ห้าพัน
<laughs>
โอเค โอเค ไปไปไป รอรีบ กระสุน
ไม่ได้จริงๆนะครับ
ครับ พี่ป๋องจะให้ห้าพันเลย
<laughs>
เฮ้ย มาจากไหนวะ มาแล้วมาอีกแล้วมาแล้วจะเกี่ยวข้าวอีกแล้ว มันไม่ใช่ฤดูเนี่ย นี่มัน Halloween เอาไปเลยลูกอมเออ trick or treat เอาไปเลยลูกอม เฮ้ยมาจากไหนไอ้ยักษ์โอ้โอ้โหโอ้โห คือหลบผ่านเว้ยวู้ เอาลูกอมมาเพื่อน โอ้มีไอ้ยักษ์ทั้งสองตัว อืมอย่าไปกิน อุ้ยโอ้โหตกใจโอ้หลบผ่านวู้ วู้ วู้หลบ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 ดิวะอลันอลันอลันปืนหมดปืนหมดหนี
เฮ้อ
ว้าว
ไม่ได้จริง
เอื้อเอื้อเอื้อตาย
อ่ะฮะ
ทำไมพวกนี้มันหิวกันจังวะ
เฮ้อเฮ้อ
ให้ลูกอมนิดเดียวนี่ไม่ได้เลยเนี่ยจะฆ่าเลย เอามาอีกต้องการลูกอม กระสุนมา เดี๋ยวมันจะมา พอมันมาเราก็ยิงมาเลย มันจะมาละมันจะมาละมาละมาละ มาเลยเว้ย ยิงไอ้ยักษ์ก่อนนะ เป็นสิริมงคล
ครับ
ไอ้ควายเอ้ยแบต แบตตาแมววะเนี่ย เฮ้ยโอ้โหไอ้ยักษ์ หลบไม่ทันหลบไม่ทันหลบไม่ทันเว้ยหลบไม่ทัน ตายนะอลัน ไม่ได้
อารันได้
พอแล้วฮะ part นี้นิดเดียวก็พอแล้ว พี่ป๋องพี่ป๋องว่าไงครับ
ขอบคุณ